ก้อย ติดได้ความหล่อเหรอ ก้อยช็อตแล้วเห็นหน้าน้องช็อตเลย
พร้อมยัง
ก้อย
อ่านก่อนอ่านก่อน
ยังไงครับ
ห้าสี่สามสองอ่ะแนะนำกันหน่อยเฟื่องนครเล่นเป็นใครอะไรยังไง
อ่ะพอก่อน
อ่าสวัสดีครับผมพอสครับเออรับบทเป็นกรมท่าครับ
สวัสดีครับผมจ๊อบครับรับบทเป็นเฟื่องนครครับ
อ่าโคจรมาเจอกันได้ยังไงเราทั้งคู่
เอาเลย
ก็เป็น casting ของ Star Hunter เนี่ยแหละครับแล้วก็ก็ได้มาอยู่ในบทนี้ก็เป็นบทที่ส่วนตัวของตัวจ๊อบเองได้เป็นเฟื่องนครก็เป็นอ่าดาราที่รับบทร้ายนะครับเพราะอาจจะหน้าตาอาจจะดูร้ายๆแต่จริงข้างในนี่เป็นคนมีคนมีความ
อ่า
caring สูงมากอ่า
อ่า
ก็ของพอสก็ยังไงครับแนะนำนะ
พี่พอสคะ
ครับก็ได้มาจากการ casting เหมือนกันครับอืม
เป็นไงเราเล่นอ่าถามถามถึงจ็อบก่อนเราเล่นเป็นแบบดารานักแสดงเจ้าบทบาทเออชีวิตจริงก็เป็นอยู่แล้วเนาะ
ได้ครับ ครับ อ่า <laughs> จริงๆก็รับ
เอ อ
เอ็ม วี ถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยมาบ้างครับก็ก็พอจะเข้าใจอารมณ์แล้วก็ตัวละอารมณ์ของตัวละครอะไรเงี้ยครับผม
ร่วมงานกับพี่โอเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
ร่วมงานกับพี่โอ
พี่โอก็เป็นคนที่เข้าใจน้องๆเด็กๆในค่ายมากแล้วก็มีเหตุมีผลเข้าใจการทำงานมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกมีเขาเรียกว่าฝากตัวฝากใจไปกับพี่โอแล้วนะครับ
อ่ะพี่พอสเป็นไงคะเป็นกับพี่โอ
อ่าดีครับดี <laughs> ครับก็จริงๆยังไม่ร่วมงานกันเยอะก็เลยอาจจะยังไม่ได้ทำงานกันเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มโปรเจกต์แล้วครับคิดว่าต่อต่อไปก็น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอีกครับผม
ทั้งสองคนมาได้ได้มาเจอกันเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกัน
ยังไงนะครับ
เริ่มเออร่วมงานกันเป็นไงบ้างทั้งคู่เรา
ได้ร่วมงานกันนะ
อ่ะก่อนเลย
คือ โอเคครับแต่ว่าด้วยด้วยความที่มันยังไม่มันยังไม่เปิดกองแล้ววันนี้ก็เพิ่งบวงสรวงก็อาจจะยังไม่ร่วมงานกันเยอะก็อาจจะแบบยังไม่มีเรื่องอะไรให้เล่าแต่ว่าอนาคตพี่อย่าลืมถามคำถามนี้ใหม่นะครับ
ทำความ
<laughs> อ่า
ทำความรู้จักกันยังไงสองคนอะ First impression เป็นไงบ้าง
First impression เลยเหรอครับ
ครับ
พี่
<laughs>
วัน pilot ไงเธอ วัน pilot เธอไม่เธอ
คือ
เธอไม่ไอ้นี่กันเลยเหรอ
เมมผมต่ำอะผมลืมหมดแล้ว
ก็
มันเช้าใช่ไหมมันหัวเช้าใช่ไหม
มันเช้าใช่ไหม
เช้าใช
วันนั้นถ่าย pilot กันเสร็จก็ไปทานอาหารที่ร้านของผมเอง
่
อ่า
ครับก็ก็ได้พูดคุยได้อะไรก็สนุกดีใช่ใช่ใช่ปิ้งปิ้งป้อนป้อนอ่า
อ่
อ่า
ครับ
า
หกโมงถึงสี่ทุ่มผมจำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ใช่ของร้านอาหาร
คิวงานคิวงาน
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะพอพอว่าถ้าถ้าได้ร่วมงานกันเนี้ยแล้วพอแบบเกิดแบบว่าเป็นกระแสของเราคู่เราขึ้นมาเนี้ยเราเตรียมพร้อมรับมือกันยังไงบ้าง
กระแสนี่ยังไงนะครับ
อ่ากระแสกระแสดีเอ
อ่า
อคนจิ้นจิ้นเรา
จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเลยอะครับผมอยู่กับปัจจุบันครับไว้ไว้อนาคตเกิดขึ้นแล้วค่อยคิดแล้วกันนะครับ <laughs>
ครับก็จริงๆก็
โอเค
ยินดีเลยครับก็อยู่ที่ว่าแฟนๆจะรู้สึกยังไงเนาะพวกเราก็พร้อมพร้อมรับไว้นะครับก็ได้หมดเลย
ต่อไปก็อ่าต่อไปก็จะมีแฟนคลับมีด้อมมีอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ดีใจครับแบบพี่ก็พูดเวอร์เกินแต่ว่าก็ก็อยากให้มีครับก็อยากให้มีแต่ว่าก็ก็คาดหวังนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ไม่เยอะมากไม่เยอะมาก
ก็ตั้งแต่ปล่อย pilot ไปหลายคนก็แบบเออเริ่มจับตาแล้วนะคู่นี้
ใช่หลายคนประมาณห้าคนได้ที่ได้ที่ได้เจอใช่ก็
อ่าหลายคนนะฮะ
อ่ะแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ร่วมงานกันใช่ไหมหมายถึงว่ายัง
อ่า
กำลังจะ
ก็ก็มี pilot นี้ครับแต่
ยังไม่แบบ
ใช่ครับ
ว่ากล้องยังไม่ได้ใกล้เปิดแล้วอะครับใกล้เปิด
ใกล้มาก
แล้วต้องไปเรียน act ตรง acting อะไรต่อ เรียน acting ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องเริ่มเข้ากองถ่าย
ก็จริงๆก็เคยเวิร์กช็อปไปครั้งหนึ่งเนาะตอน pilot แต่ว่าเดี๋ยวต่อจากเนี้ยก็จะได้มีได้เวิร์กช็อปกันบ่อยขึ้น
อ่า จริงๆก็เวิร์กช็อปมันต้องมีอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าถ้าตอบแบบไม่จริงจังก็คือทุกวันนี้ใช้ชีวิตเหมือนการแสดงอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ตึง
<laughs> พี่ผมก็
<laughs> ครับ
ผมก็แค่อยากให้ทุกคนหัวเราะครับผมไม่มีอะไรจริงจังพี่พี่อยากพี่อยากได้เนื้อหรืออยากได้น้ำจากผมพี่พูดมาเลยพี่อยากได้เนื้อหรืออยากได้น้ำ
ได้หมดได้หมดสองคนมีวิธีทำทลายกำแพงกันและกันยังไงบ้างเออถ้าอย่างนั้น
<chuckles>
แบบเนี้ยเรามีวิธีทำลายกำแพงที่เราแบบยังไม่สนิทกันแต่ว่าอยากจะสนิทกันนี้มีวิธียังไง
อื ม อย่างแรกผมว่า <chuckles>
เอาสาระนะเอาสาระนะ
ถ้าถ้าพูดด้วยสาระก็คือเอ่อบทเรื่องนี้มันค่อนข้างโตพวกเราก็ค่อนข้างที่จะแบบผ่านอะไรมาเยอะอ่าก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าการทำงานมันต้องมีแบบเอ่อ
สาระแล้วนะ
relation อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ค่อนข้างเปิดใจก็เลยไม่ค่อยมีกำแพงอะไร
เป็นการทำงานด้วยความเข้าใจด้วยครับแล้วก็ feeling ก็ปล่อย joy ๆไหลๆครับผม
ครับ
สุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานเลยต่อไปเราจะมีด้อมมีแฟนคลับมีอะไรอย่างนี้
ที่ ครับก็
อันนี้อันนี้พูดจนคาดหวังแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดอนาคตมีก็ฝากด้วยนะครับก็
ครับ
แล้วก็ เอาปัจจุบันก่อนก็ฝากซีรีส์เรื่องเฟื่องนครด้วยนะครับ
ครับก็ฝากซีรีส์เฟื่องนครครับซีรีส์ feel good romantic comedy นะครับพวกเรานักแสดงก็พร้อมจะส่งมอบความอบอุ่นความสุขให้กับแฟนๆนะครับก็ยินดีมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับ
อ่ะได้ดูในช่วงไหนโดยประมาณช่วงไหนตุลา
on ประมาณน่าจะตุลา
ขอเป็นปลายปีแต่ว่าตามที่ตามที่พี่ออกก็ตุลาแต่ว่าเผื่อมันมีอะไรก็เป็นปลายปีแล้วกันนะครับครับผมก็ขอโทษว่าวันนี้อาจจะมีเนื้อหาสาระมากไปหน่อยอาจจะหนักสมองไปหน่อยนะครับ
ปลายปี ปลายปีครับปลายปีครับ อ่า
ครั้งหน้าก็จะพยายามสอดแทรกเสียงหัวเราะให้ได้เยอะๆนะครับ <chuckles>
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รักน้องด้วย
ถ่ายรูปไหม
อยู่นิ่งๆ insert เฉยๆอ่ะ insert ลูกอ่ะ ถ่ายรูปความหล่อ ก้อยก่อนก้อยก่อน
มองของหวาน
ถ่ายรูปถ่ายรูปไปหน่อย
ได้เลยแล้วถ่ายให้
ก็
เสร็จแล้วบอกนะจ๊ะ
อ้าวอันไหนอันนี้อันนี้เออ